หากพูดถึงการศึกษาในยุคปัจจุบันนี้ ลงทุนมัมเชื่อว่าโรงเรียนในฝันของคุณพ่อคุณแม่และนักเรียน คือโรงเรียนที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นผู้นำจัดการการศึกษาอย่างสร้างสรรค์ มอบการศึกษาด้วยหลักสูตรมาตรฐานนานาชาติ ในราคาที่ผู้ปกครองไม่ต้องคิดหนัก คืนเวลาให้นักเรียนได้มีเวลาที่จะใช้ไปทำในกิจกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากการเรียนได้ และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในระดับแนวหน้าของประเทศ โรงเรียนที่ลงทุนมัมกำลังพูดถึงอยู่นี้มีอยู่จริงนะคะที่นี่เลิร์นสาธิตพัฒนาสกูลหรือโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนา เพนจากลงทุนมัมนะคะสำหรับลงทุนมัม School Visit ในวันนี้นะคะ เราจะพามารู้จักกับโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนาสกูลหรือโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนานะคะ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังวางแผนการเรียนในระดับมัธยมศึกษาให้กับลูกเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังวางแผนการศึกษาให้ลูกในระดับชั้นมัธยมศึกษา และกำลังมองหาหลักสูตรการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และจัดการกับปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง ใช้การบูรณาการและสร้างประสบการณ์ให้กับผู้เรียน โดยเน้นกระบวนการคิดเชิงออกแบบเป็นสำคัญ บอกเลยนะคะว่าวันนี้ต้องตามติดเพนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะพากันไปดูข้อมูลโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนากันแบบเจาะลึก ชนิดที่ว่าใน สิบ นาทีนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ข้อมูลเอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแบงค์
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณแบงค์ผู้บริหารโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนานะคะ สำหรับโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนาหรือ LSP School นะคะ อยากจะทราบถึงที่มาของการออกแบบหลักสูตรของที่นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เนื่องจากเราทำโรงเรียนมัธยมนะครับเราก็มีเวลาดูแลนักเรียนอยู่หกปีเราค้นพบว่าปัญหาของโรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่เกิดจากเป้าหมายในการเรียนมัธยมของนักเรียนจริงๆเราไม่เหมือนกันพอไปออกแบบวิธีการจัดการเรียนการสอนให้เป็นพล็อตเดียวกันหรือว่าไม่หลากหลายเพียงพอก็ทำให้พาเขาไปถึงเป้าหมายได้ยากก็เป็นแนวคิดที่ต้องการจะนำข้อดีความตรงประเด็นของสถาบันกวดวิชาเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในโรงเรียนมัธยมครับ
ทราบมาว่าหลักสูตรของที่นี่จะเป็นแบบ personalized learning การที่เราทำ personalized learning นี่คือมันเป็นยังไงคะ
ขั้นแรกเราต้องค้นหาก่อนนะครับว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยเขามีเป้าหมายในชีวิต
อืม
นะครับยังไง ดังนั้นเราใช้เวลาสามปีแรกช่วยเขาค้นหาอาชีพในฝันให้ได้ซึ่งใช้กระบวนการที่ค่อนข้างหลายมิติในการที่จะพยายามที่จะดันให้นักเรียนชั้นม.ต้นเมื่อจบม.สาม แล้วเนี่ยสามารถค้นพบได้ว่าอาชีพในฝันที่เขาจะทำแล้วมีความสุขแล้วก็สามารถ afford life ได้ด้วยเนี่ยมันเป็นอาชีพอะไรซึ่งในโลกสมัยนี้เนี่ยมันมีอาชีพหลากหลายจริงๆภาคทักษะที่ต้องฝึกปฏิบัติมันมีความหลากหลายมากซึ่งเราก็ต้องมีแผนการเรียนที่รองรับซึ่งเมื่อเขาทราบอาชีพในฝันของเขาแล้วเนี่ยพอขึ้นม.ปลายเขาก็จะสามารถเลือกสายการเรียนที่ เราสร้างไว้ที่ครอบคลุมอาชีพที่หลากหลายเหล่านี้
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ แอล เอส พี คือมีเป็น boarding school ด้วยนะคะสำหรับตัว boarding school เนี่ยค่ะเรารับนักเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
หลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นนักเรียนไปกลับนะครับ ส่วนนักเรียนที่เป็นนักเรียนประจำเนี่ยเราก็มีหอพักให้กับนักเรียนก็รับตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก ครับ
หลังจากที่เราทราบไปแล้วนะคะว่าหลักสูตรการเรียนการสอนของ แอล เอส พี เป็นยังไง แล้วปลายทางนะคะหรือเป้าหมายของนักเรียนที่ แอล เอส พี นะคะส่วนมากเนี่ยค่ะเขาจบจาก แอล เอส พี ในระดับชั้นม หก แล้วนะคะเขาไปเรียนต่อที่ไหนกันบ้างคะ
ณตอนนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยในไทย แล้วก็ภาคอินเตอร์ในมหาวิทยาลัยในไทยเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีที่ไปเรียนต่างประเทศเลยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เรามีนักเรียนย้ายมาจากโรงเรียนนานาชาติเข้ามาเรียนกับเรามากยิ่งขึ้น นักเรียนกลุ่มนี้เมื่อเขาจบ หก ปีแล้ว น่าจะมีจำนวนนักเรียนที่ไปต่างประเทศเนี่ยเยอะขึ้น
พอเราฟังมาถึงตรงนี้นะคะเราก็ได้ทราบว่าหลักสูตรการเรียนการสอนของที่ แอล เอส พี จะมุ่งเน้นให้เด็กได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เดินทางตรงไปสู่เป้าหมายของเขาซึ่งน่าสนใจมากๆนะคะถัดจากนี้นะคะเพนจะพาไปดูต่อค่ะว่าเด็กๆที่นี่มีบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะหรือว่าเขามีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้ทำแล้วก็ได้ดูกันบ้างตามเพนไปต่อเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้รู้ถึงข้อดีของหลักสูตร Personalized Learning ของโรงเรียน แอล เอส พี School กันไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเพนจะพาไปดูห้องเรียนและบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่กันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะโดยเราได้รับเกียรติจากคุณบอลรองผู้บริหารโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนาจะพาพวกเราไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะคุณบอล
สวัสดีครับคุณเพน
ค่ะคุณบอลเริ่มแรกเราจะพาไปดูที่ไหนกันก่อนดีคะ
ก็เดี๋ยวผมอยากพาไปดูห้อง personal growth ก่อนนะครับพอดีตอนนี้เด็กๆกำลังเรียนอยู่เลยครับเดี๋ยวเชิญคุณเพนเลย
อ่า อ๋อน่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันค่ะ คุณบอลพาเรามาถึงห้องที่เป็นแก่นหัวใจสำคัญของ แอล เอสพี
ใช่
เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องเรียน personal growth นะครับ นักเรียนก็อยู่ในระดับชั้นม หนึ่ง นะครับ วิชา personal growth เนี่ยเป็นวิชาที่เป็น signature ของโรงเรียน แอล เอส พี เลย วิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่เด็กทุกคนเนี่ยต้องเรียน เพราะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เด็กของเราเนี่ยค้นหาตัวตนได้เจอนั่นเอง คุณเพนครับ จากเมื่อกี้ที่เราไปดูห้องเรียน Personal Growth มานะครับ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่ห้องเรียน ไอ เอส พี ชื่อเต็มก็คือ International Signature Program ห้องเรียนนี้นะครับ Class Size ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า คน คุณครูที่สอนเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลย มาจากประเทศอังกฤษแล้วก็อเมริกา นักเรียนเนี่ยจะเรียนเป็นรูปแบบของ Project Base
Project Base เขาเรียนกันยังไงคะ
จริงๆ Project Base เนี่ยเราใช้ ยู เอ็น Sustainability Goal เราจะเอาพวกธีมต่างๆ ที่เป็นปัญหาของทั่วโลกมาเป็นตัวหลัก แล้วก็วิชาต่างๆ ที่น้องๆจะเรียนพยายามที่จะมุ่งไปหาธีมนั้น เพื่อเอา วิชาต่างๆ ไปใช้ในการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ poverty หรือเรื่องของ climate change เป็นต้นครับ
ค่ะเรียกได้ว่าให้น้องๆนะคะได้เรียนมีประสบการณ์การเรียนแบบนานาชาติอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่ใช่เลยครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเรามี Facility ค่อนข้างหลากหลาย เรื่องของกีฬาเนี่ยเรามีตัวอาคารกีฬาในร่มหรือว่าโรงยิมติดแอร์เรามีสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิกขนาด ห้าสิบ เมตร แล้วก็เรามีสนามฟุตบอล เราก็ยังมีกีฬาอื่นๆ อีกมากมายที่นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้นะครับของเราก็จะพิเศษนิดนึงก็คือวิชาพละเนี่ยเด็กๆ สามารถเลือกชนิดกีฬาตามความสนใจของเขาได้ วิชาศิลปะของเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันสำหรับทางด้านดนตรี เราก็มีห้องดนตรีที่ออกแบบโดยดุริยางคศิลป์ของมหาวิทยาลัยมหิดล หรือทางด้านศิลปะก็ไปเรียนที่ห้อง Art Studio หรือเทอมหน้าอยากจะเปลี่ยนไปเรียน Dance Studio เป็นวิชาเต้น Contemporary Dance ก็ได้ หรืออยากจะไปเรียนเดนดราม่าก็ได้ วันนี้ก็คือความหลากหลายที่เรามีให้เด็กของเราเลือกครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของหอพักนะครับ หอพักของเราเนี่ยก็จะเป็นอาคาร สี่ ชั้นนะครับ สามารถรองรับนักเรียนได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คน แบ่งโซนชายกับหญิงชัดเจน มีระบบ Security Face Scan แล้วก็ Finger Scan แล้วก็เรามี Security Guard นะครับอยู่ประจำหอพักด้วย หนึ่ง ห้องของเรานักเรียนจะอยู่กันทั้งหมด สาม คน เป็นห้องรูปแบบสตูดิโอ cozy มีทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนในตัว ในช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนก็สามารถที่จะทำกิจกรรมนะครับ เรามีกิจกรรมให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬา สันทนาการ ชมภาพยนตร์ หรือว่าจะเป็นร้องเพลงคาราโอเกะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แล้วก็แล้วแต่schedule ที่ทางโรงเรียนจัดให้
เรียกได้ว่ากิจกรรมหลากหลายมากๆนะคะเพื่อให้เด็กได้ค้นหาตัวเองก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณบอลมากค่ะที่พาเราเดินทั่วโรงเรียนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ครับ สวัสดีครับ
พอมาถึงตรงนี้นะคะผู้ปกครองหลายๆท่านคงให้ความสนใจกับโรงเรียน แอล เอส พี กันมากขึ้นแล้วนะคะแต่ยังไม่หมดค่ะเพราะเพนจะพาไปเจาะลึกถึงหัวใจสำคัญของหลักสูตรที่ แอล เอส พี นะคะนั่นก็คือ Signature Program และ International Signature Program ของโรงเรียนมาดูกันว่าหลักสูตรแบบไหนจะเหมาะกับลูกของเรานะคะโดยเราจะมีคุณจ๊อบนะคะมาเล่าให้พวกเราฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณจ๊อบ
สวัสดีค่ะ
Signature Program ของที่นี่นะคะมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ที่ แอล เอส พี นะคะเราเชื่อว่ากระบวนการสำคัญที่สุดเนี่ยคือการช่วยเด็กเนี่ยหาตัวตนค้นหาความฝันนะคะแล้วก็ passion ของตัวเอง เด็กๆจะมีสิ่งที่เขาเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเป็นกระบวนการที่เราเรียกว่า expedition นอกจากนี้เด็กๆเนี่ยก็ยังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเติบโตของตัวเองผ่านกระบวนการที่เรียกว่า personal growth เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้คิดว่าเออแล้วฉันจะทำอะไรดีในแง่ของอาชีพผ่านตัว iCareer Program สิ่งเหล่านี้จริงๆเป็นเหมือนเรื่องเฉพาะเป็นลายเซ็นเฉพาะเนี่ยเป็น signature ของทาง แอล เอส พี School เลย
ค่ะและนอกเหนือจาก Signature Program นะคะทางโรงเรียนยังมีตัวที่เป็น International Track นะคะหรือเรียกว่า International Signature Program นะคะอันนี้จะแตกต่างกันยังไงคะ
คือตัว International Signature Program ของเรานะคะ เออจริงๆแล้วก็อยู่ภายใต้นะคะความเป็น signature ของเรา แต่ว่าเรา personalize สำหรับน้องๆ ที่อยากจะได้เรื่องของ thinking skills เรื่องของการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำหรือที่เราเรียกว่า expedition โดยหลักสูตรของโปรแกรมนี้ค่ะ เราก็จะเน้นความแข็งแรงทางวิชาการที่เป็น base เหมือนกับน้องๆ ในหลักสูตร เอส พี ของเรานะคะ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มกระบวนการบูรณาการเพื่อให้เด็กๆ ได้นำความรู้จากวิชาต่างๆ มาทำเป็นโปรเจกต์ของตัวเอง เน้นการลงมือทำนะคะหรือที่เราเรียกว่า expedition ซึ่งในโปรแกรมนี้จะมีการเรียนการสอนที่สอนเป็นวิชาภาษาอังกฤษเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ content ของเรา
ทราบมาว่า LSP School เป็น Cambridge International School อยากจะให้คุณจ๊อบช่วยขยายความนิดนึงค่ะว่าความเป็น Cambridge International School นะคะเป็นยังไงนะคะ แล้วการเรียนภาษาอังกฤษของที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
Cambridge International School มันจะเป็นมาตรฐานสากลเลยที่โลกโลกเขาใช้อะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการวัดระดับว่าเด็กอยู่ม หนึ่งนะม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยควรจะมีเลเวลการอ่านการเขียนการฟังการพูดเท่าไหร่ ซึ่งเราจะวัดระดับตรงนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วเราก็จะมีวิธีการพัฒนาให้เด็กเนี่ยสามารถเขียนภาษาอังกฤษได้ Academic English ที่เกี่ยวข้องกับการอ่านการคิดวิเคราะห์ การพูดอภิปราย การใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนในหลาย ๆ วิชา นอกจากนี้นะคะสำหรับน้อง ๆ ที่อาจจะมีเป้าที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าเข้าโปรแกรมคณะอินเตอร์ในประเทศไทยนะคะ จริง ๆ แล้วโปรแกรม ไอ เอส พี ของเราก็จะสามารถช่วยเตรียมความพร้อมของน้อง ๆ ได้ในเรื่องของภาษาอังกฤษที่เป็น standardized test ของทางต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส เอ ที ตัว ไอ เอลส์ ต่างๆ โปรแกรมของ ไอ เอส พี เนี่ยก็จะมีการเตรียมความพร้อมให้น้อง ๆ ที่มีเป้าแบบนี้
ในปัจจุบันเด็กๆในยุคนี้นะคะ ได้รับอิทธิพลหรือความเป็นต่างชาติ หรือความเป็นสากลเข้ามามาก ทางโรงเรียนมีวิธียังไงบ้างคะที่จะผสมผสานความเป็นสากลกับความเป็นไทยให้มันมีความกลมกล่อมค่ะ
จริง ๆ แล้วโลกมันเปลี่ยนแปลงไว เราอะตระหนักอยู่เสมอว่าเราต้องเตรียมความพร้อมเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ thinking skills การให้ประสบการณ์ exposure ต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีแนวคิดความคิดที่จะเป็น global citizen รู้ว่าโลกนี้เป็นยังไงแล้วอยู่ได้ทันโลก แต่ในขณะเดียวกันเราต้องไม่ลืมบริบทที่เด็กๆ โตอยู่เนี่ยคือประเทศไทย เราอาจจะมีวัฒนธรรม มีเรื่องของการสอนเรื่องใจเรื่องอะไรต่างๆ การมี empathy กับคนสังคมรอบข้างเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญ เราตระหนักตรงนี้ดี เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าน้องๆ เนี่ยก็ควรจะมีความผสมผสาน มีสมองที่ไปข้างหน้าเป็น global citizen แต่เรื่องใจเนี่ยเราจะต้องกลับมาดูให้ได้ แล้วก็ connect กับ roots ของเราให้ได้
ลงทุนมัม School Visit กับโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนาในวันนี้ คงจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นภาพชัดขึ้นเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาของที่นี่ ที่ออกแบบให้เหมาะสมกับการเรียนของนักเรียนในยุคปัจจุบันสำหรับชาวลงทุนมัมนะคะ ที่สนใจจะมา School Visit กับโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนานะคะ สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดที่เราได้ขึ้นไว้ตรงนี้เลยค่ะ และครั้งหน้านะคะ ลงทุนมัมจะพาไป School Visit กันที่ไหนนะคะ ต้องติดตามเพนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย